สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาชำกะเพราในขวดน้ำให้ดูนะคะ ชำง่ายๆ เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่คอนโด อยู่ในเมือง พื้นที่คับแคบ อยู่อพาร์ตเมนต์ เราอาจจะชำกะเพราแล้วเอาไว้ตรงระเบียงหรือไว้ข้างๆซอกตึกก็ได้ ทำง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปทำนะคะ ว่าทำอย่างไร ขวดน้ำก็ใช้ขวดน้ำประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ ใช้ขวดน้ำขนาดนี้ทำง่ายๆ ก็ตัดกะเพรา นี่จะเป็นกะเพราจากต้นแม่นะคะ นี่ตัดเป็นกิ่งแบบนี้ ตัดมาสัก2กิ่งค่ะ ตัดตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ย ตัดแล้วก็นำไปชุบน้ำยาเร่งราก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะชุบน้ำยาเร่งรากผ่านกระดาษทิชชู่นะคะ เพราะว่าเราชำแค่2กิ่งเอง ก็ไม่อยากใช้ระบบแช่นะคะ เอากระดาษทิชชู่มา2แผ่น แล้วก็เทน้ำยาเร่งรากใส่ค่ะ น้ำยาเร่งรากนี้แม่มะลิซ้อนทำเองนะคะ เนี่ย ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ กระดาษทิชชู่มาพับค่ะ แล้วก็ตักน้ำยาเร่งรากหยอดลงไปนะคะ หน่อยนึงไม่ต้องเยอะค่ะ หุ้มกระดาษทิชชู่ที่เราหยอดน้ำยาเร่งรากแล้วนะคะ หุ้มแล้วก็พักไว้ค่ะ เทพอชุ่มค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีตัดขวดกันนะคะ ตัดขวดง่ายๆ นี่จะเป็นขวด 1.5 ลิตร ก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ ตัด แล้วก็เจาะก้น ถ้าท่านใดมีสว่านก็ใช้สว่านก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้มีดปลายแหลมเจาะลงไปเลยค่ะ สัก 3-4 รูนะคะ ตรงก้น เพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ นี่ก็เจาะตรงปากขวดฝาขวดเลยนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่มีสว่านค่ะ ก็เลยใช้มีดปลายแหลมเจาะเอา ไม่อยากซื้อ ช่วงที่เจาะก็ระวังมีดบาดมือด้วยนะคะ จับให้มั่นๆค่ะ จับขวดให้มั่นๆ ให้นิ่งๆนะคะ นี่ก็เจาะลงไปสัก3รู 4รู เพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็ใส่ซ้อนลงไปแบบนี้ค่ะ ผลักลงไปให้ลึกที่สุดนะคะ นี่เราก็จะได้ขวดเพื่อ ไว้ชำผัก ไว้ชำกะเพรา ไว้ชำผักชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ไว้ปลูกผักปลูกหอมปลูกกระเทียมได้หมดเลยค่ะ ทำแบบนี้แล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ เปลือกไข่นี้มีแคลเซียมแล้วก็ช่วยไล่มดและแมลงด้วย ดินปรุงปลูกนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ นี่ก็ใช้ กิ่งกะเพราที่ตัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ฝังลงไปเลย ตรงกลางค่ะ คุ้ยลงไปหน่อยนะคะ เนี่ย รดน้ำค่ะ รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ หรือถ้าขยันรดเช้ารดเย็นก็ได้ แต่แม่มะลิซ้อนรดแค่วันละ1ครั้ง เติมดินสักหน่อยนะคะ ดินค่อนข้างที่จะยุบตัวลงค่ะ เมื่อสักครู่พอรดน้ำ แล้วก็รดน้ำอีกครั้ง หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ในร่มนะคะ อาจจะเป็นใต้ร่มไม้หรือชายคาบ้านก็ได้ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่พื้นที่ค่ะ ให้มีแสงสว่างหน่อยนึง แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ผ่านไปประมาณ1เดือน น่าจะประมาณ1เดือนแม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้จดไว้นะคะ รดน้ำจนลืมวันเวลาไปเลย นี่เห็นไหมคะ เนี่ยกะเพราในขวดติดแล้ว เอามาวางไว้ในกระมังกับกิ่งชำชนิดอื่น วางไว้ใต้ต้นลีลาวดี ใต้ต้นกระถางสะเดา กระถางมะขาม กระถางดอกแก้ว ก็ประมาณว่าเป็นร่มลำไร ร่มค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันก็จะ ติดแล้วก็แตกยอดแตกใบออกมาเห็นไหมคะ เติมดินสักหน่อย รดน้ำเดือนนานดินก็ยุบนะคะ เติมดินไป แล้วก็รดน้ำก็ทยอยเก็บกินนะคะ เก็บกินปลูกแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ1ปีค่ะ อายุกะเพราก็ประมาณ1ปี แล้วก็หมั่นรดน้ำไปเรื่อยๆ เก็บกินไปเรื่อยๆ ถ้าแตกยอดแตกใบออกมา ก็พอได้ผัดกินนะคะ เนี่ยวิธีปลูกกะเพราง่ายๆสำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อย ก็นำไปปลูกได้ค่ะ กะเพราจะชอบฝนนะคะ การให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยครั้งละ1ช้อนโต๊ะก็ได้ 2 สัปดาห์ต่อ1ครั้งค่ะ ถ้าสมมติว่าดินยุบเราก็เติมดินลงไป ถ้ามีแมลงก็ใช้น้ำหมักสมุนไพร ไล่แมลงฉีดพ่นไปนะคะ อายุการเก็บกินก็ประมาณ1ปีค่ะ ถ้าเรารดน้ำทุกวันก็ไม่ตายนะคะ หมั่นรดน้ำทุกวัน แล้วก็รดน้ำหมักต่างๆ อาจจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ ซาวข้าว น้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย น้ำหมักปลา ฮอร์โมนนมสดแล้วแต่มีนะคะ ลด7วันต่อครั้ง ปริมาณการลด2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตร แล้วก็ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อปรับสภาพดินนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลด3วันต่อครั้ง ถ้าเราลดน้ำหมักมากๆเนี่ยดินจะเป็นกรด พอดินเป็นกรดเราก็ต้องปรับสภาพดินด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราการลดนะคะ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรเช่นกัน3วันต่อครั้งค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ